ไม่เคยหวั่น ทำมัน
ซีเค ซีเค ซีเคคุณจะไปไหนอะ
ธุระ
ธุระอะไร
ส่วนตัว
ที่ไหนคุณจะไปไหน
ที่ที่ผมต้องไป
ซีเคคุณจะไปไหนฉันไปด้วยได้ไหม
แล้วสามีกับลูกคุณน่ะ นี่คุณไม่เคยรู้สึกผิดบ้างเลยเหรอ คุณก็รู้นี่ว่าเราตามใจตัวเองไม่ได้
ซีเค คุณจะทรมานฉันไปถึงไหนฉันบอกคุณไปหมดแล้วว่าชีวิตฉันเป็นยังไงคุณไม่เห็นใจฉันบ้างเลย
เลยา นี่คุณลองคิดดูดีๆสิมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะคุณมีสามีมีลูก อย่าให้ผมดูถูกตัวเองที่ต้องมาเป็นชู้กับเมียคนอื่น
เขาหลอกทำลายฉัน เขาแกล้งทำให้ฉันมีลูก ชีวิตฉันชอกช้ำขนาดนี้คุณไม่สงสารฉันบ้างเหรอ
เขาจะไม่เป็นสามีคุณได้ยังไงอ่ะเขายังเลี้ยงดูคุณอยู่เลยเขามีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านของคุณ คุณอยากจะมีชู้ แต่ผมไม่ยอมจะเป็นชายชู้คนนั้น
สวัสดีฟ้า
นัทเราขอโทษเราหมดแต่นึกถึงเรื่องของตัวเองอะ นัทเป็นยังไงบ้างอะมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มี เห็นฟ้าหายเงียบไปนาน คิดถึงน่ะ เป็นยังไงบ้าง มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ตกใจหมดเลยอะเห็นคนเลี้ยงลูกบอกว่านัทโทรมาหลายหน ก็มีเรื่องนิดหน่อยอะ
เรื่องอะไรเหรอ
นัท นัทเป็นอะไรอ่ะทำไมเสียงเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่สบายนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอก ซื้อยามากินแล้ว ยาเหมือนที่ฟ้าเคยซื้อให้ไง
นัท นัทเป็นอะไรอ่ะนั่นเสียงหายใจเหรอนั่นน่ะทำไมมันดังฮืดฮืดอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็หาย ไม่เป็นไรหรอก นัดคิดถึงฟ้านะ ลูกชายฟ้าสบายดีไหม โตแล้วสิ สามเดือนแล้วนี่
ใช่สามเดือนกว่าจะสี่เดือนละ กำลังน่ารักเลยล่ะ ฟ้าส่งรูปให้นัดดูแล้วนี่
ฟ้าเลี้ยงเองใช่ไหม
ก็ เลี้ยงเองสิจ๊ะ
แล้วให้นมก็กินหรือเปล่า
ให้สิ ฟ้ารู้น่ะว่าเด็กต้องกินนมแม่ถึงจะแข็งแรง
ดี นัดดีใจด้วยนะ ฟ้ามีความสุขแล้วใช่ไหม
ตายแล้วนัดเสียงไม่ดีเลยอ่ะ
เท่านี้ก่อนนะฟ้า โชคดีนะ นัดคิดถึงฟ้านะ
นัด นัด
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ The number you've dialed is not available at this time.
ส่งอาม่าแค่นี้พอ อาตัวตี อาหมวยใหญ่ ขอบใจนะ ที่พวกลือจัดงานศพให้อาเจียเพียงอย่างดี คงมากันเยอะแยะ พวกลือคงเหนื่อย ไปไป ไปพักผ่อน อาม่ามีอาวุ้งดูแลอยู่แล้ว อาวุ้งไป
พี่ชายใหญ่คะ น้องตีเล็กไม่มาจริงๆด้วยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหมอใหญ่ ยังมีเวลาทำให้ตีเล็กเข้าใจได้อีกนาน
แต่นี่มันงานอาเตียนะคะ เขาควรจะมาเป็นครั้งสุดท้ายอะ อะไรที่มันไม่พอใจก็ควรจะเก็บไว้ก่อน ยังไง ก็ควรจะมาส่งพ่อขึ้นสวรรค์ ตีเล็ก พี่ดีใจนะที่เธอมา
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาช้าแต่แต่นี่เป็นไฟล์ที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรยังทัน พรุ่งนี้มีพิธีกงเต็ก ขอบใจมากนะตีเล็กที่กลับมา
เธอเดินทางมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเถอะ พี่ให้คนก็ทำความสะอาดห้องเธอไว้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะครับแต่คืนนี้ผมขออนุญาตนอนในห้องอาม่าผมได้ไหมครับ
ตามใจ
ยอมทำทุกอย่างแค่หวังให้เจอรักจริง เฝ้ารอจนเจอกับเธอคนนี้ เธอเหมือนคำตอบช่วยเติมเต็มใจที่มีเขียนคำว่ารักลงบนหัวใจ ฝากรักฝากใจ ฝากไว้ที่เธอ ไม่แบ่งเอาไว้เพื่อความเสียใจ กว่า จะรู้ทุกอย่างก็สายความรักต้องจมทะเล น้ำตา ร้องไห้ทุกคืนตื่นมาทุกวันก็ยังปวดใจ หายใจเข้าออกยังทรมานทุกลมหายใจ คำว่ารักบนโลกใบนี้มันคือความเจ็บใช่ไหม ฉันจึง มีแต่ น้ำตา
จะไม่ยอม